ตามเสียงของวัสการพราหมณ์ ทรงมีคุณธรรมสูงสี่ประการ พระโคดมผู้เจริญ เรื่องนี้น่าอัศจรรย์ เรื่องนี้ไม่เคยมีมาก่อน ก็ตามที่พระองค์ตรัสว่า ข้าพระองค์จักจำไว้ว่า พระองค์ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้คือ 1. พระโคดมผู้เจริญเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลแก่มหาชน เพื่อความสุขของมหาชน เพื่อยังประชุมชนเป็นอันมากให้ประดิษฐานอยู่ในอริยญายธรรม คือความเป็นผู้มีธรรมงาม มีธรรมเป็นกุศล 2. พระโคดมผู้เจริญจำนงจะตรึกเรื่องใดก็ตรึกเรื่องนั้นได้ ไม่จำนงจะตรึกเรื่องใดก็ไม่ตรึกเรื่องนั้นได้ จำนงจะดำริเรื่องใดก็ดำริเรื่องนั้นได้ ไม่จำนงจะดำริเรื่องใดก็ไม่ดำริเรื่องนั้นได้ ทั้งนี้เป็นเพราะพระโคดมเป็นผู้มีอำนาจเหนือจิตในคลองแห่งความตรึกทั้งหลาย 3. พระโคดมผู้เจริญเป็นผู้ได้ตามต้องการ ได้โดยไม่ยาก ได้โดยไม่ลำบาก ซึ่งฌานทั้งสี่ อันเป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในภพปัจจุบันนี้ อันเป็นธรรมเป็นไปในทางจิตชั้นสูง 4. พระโคดมผู้เจริญกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะหมดอาสวะแล้ว ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้ว และอยู่ในวิหารธรรมนั้น ในภพเป็นปัจจุบันนี้ ดังนี้